มันสำปะหลังเจอเพลี้ยไฟเพลี้ยแป้งและโรคใบไหม้ฟังคลิปนี้เลย ปลูกมันสำปะหลังอยู่เจอเพลี้ยไฟและโรคใบไหม้เข้ามารบกวนในไร่มันสำปะหลังแนะนำสินค้าตัวนี้เลยนะคะมาคาเป็นสารอัลคาลอยด์สกัดจากพืชนะคะใช้ฉีดพ่นสำหรับป้องกันและกำจัดเพลี้ยซึ่งตัวนี้สารอัลคาลอยด์สกัดจากพืชมีฤทธิ์เป็นน้ำมันซึ่งน้ำมันตัวนี้นะคะจะไปช่วยส่งเสริมให้หนึ่งพืชเจริญเติบโตได้ดีด้วยเนื่องจากว่าตัวน้ำมันที่เคลือบที่ใบของมันสำปะหลังจะทำให้ใบมันเลื่อมและแตกยอดดีลองใช้ดูได้เลยนะคะป้องกันและกำจัดเพลี้ยได้ปัญหาเพลี้ยตามมาแล้วหนึ่งสิ่งที่จะมาต่อก็คือ โรคใบไหม้ที่เกิดจากเชื้อราเนื่องจากสภาพฟ้าฝนอากาศที่เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวชุ่มสลับร้อนนะคะดังนั้นโรคตอนนี้ที่จะถามหาคือโรคใบไหม้ที่เกิดจากเชื้อรา นอกจากใบไหม้แล้วปล่อยไว้นานๆเข้าลุกลามไปทั้งไร่เลยที่สำคัญไม่ใช่แค่ใบไหม้นะคะเผลอๆลงระบบรากและก็ทำให้มันสำปะหลังไม่ได้ผลผลิตถ้าเกิดโรคเพลี้ยไฟและอาการถ้าเกิดเจอเพลี้ยไฟและโรคใบไหม้ในสวนในไร่มันสำปะหลังจะทำให้ผลผลิตลดลงมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะผลผลิตจะน้อยมากดังนั้นแล้วป้องกันและกำจัดเพลี้ยคือมาคารักษาโรคใบไหม้คือ ไอ เอส อยากบำรุงให้มันสำปะหลังเจริญเติบโตดีนะคะในมันสำปะหลังอายุ หนึ่งถึงสาม เดือนเราต้องเร่งต้นให้โตก่อนทำทรงพุ่มให้สูงทำต้นให้แข็งแรง เอฟ เค หนึ่ง คือปุ๋ยที่ช่วยเร่งการเจริญเติบโตแตกยอดใหม่เร็วใบเขียวเข้มนะคะตัวนี้มีทั้งธาตุหลักธาตุรองพร้อมสารจับใบในกล่องเดียวกันพ่นไป สองถึงสาม วันรู้เรื่องนะคะเขียวดีแตกยอดใหม่ไวนอกจากนั้นนะคะใครที่กลัวมันสำปะหลังบ้าใบบอกความงามผมมีแล้วคุณปริมผมอยากได้หัวแนะนำตัวนี้เลยค่ะปุ๋ย เอฟ เค สามสี่ เป็นปุ๋ยระเบิดหัวมันสำปะหลังนะคะพ่นแล้วไม่เขียวไม่ต้องนั่งรอเอาความเขียวพ่นแล้วได้ในเรื่องของ หัวโตหัวใหญ่และก็ขยายขนาดของหัวนะคะ เอฟ เค สาม ซี ให้ไนโตรเจนหล่อเลี้ยงลำต้นอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นเน้นธาตุโพแทสเซียมที่มากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะธาตุหลักธาตุรองพร้อมสารจับใบอยู่ในกล่องเดียวกันนะคะสรุปแล้วนะคะปลูกมันสำปะหลังครบจบในคลิปนี้นะคะบำรุงต้นระเบิดหัวป้องกันโรคเพลี้ยและโรคใบไหม้สนใจสั่งซื้อสินค้ากดเลยค่ะ